สวัสดีครับโอเคครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst กับช่อง Archery Clinic นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณลุงผู้พันสุพินนะครับแล้วก็พี่โดมนะครับจากมายิงธนูกันเถอะนะครับมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ การยิง barebow 50 เมตรเรามาคุยกันที่ว่าเฮ้ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยของโลกเราเนี่ยแล้วของ เขายิงกันไปถึงไหนแล้วแล้วไทยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนในโลก <laughs> และอยู่ตรงไหนใน
ในโลกใบนี้
Southeast Asia เรามองไง
อยู่ตรงไหนในโลกใบนี้และในภูมิภาคนี้ นะครับ
เรามาดูจากภาพกว้างกันก่อนเนาะพี่ ในโลกนี้เขายิงกันไปถึงไหนแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนสิ
อ้าวยังเหรอ
เอางี้ก่อน barebow เนี่ยมันได้รับการบรรจุเป็น Target Archery
ใช่เมื่อประมาณ
ใน WA เมื่อปีที่แล้ว
ต้นปี 20ถ้าผมจำไม่ผิด
ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการจัดการแข่งขันโดยที่กำหนดระยะมาตรฐานไว้ outdoor เนี่ยจะอยู่ที่50 เมตร แล้วก็ใช้หน้าเป้า122 เซน
ถ้าใครนึกไม่ออกเนาะก็เป้าใหญ่สุดที่ recurve ยิง 70นะตัวนั้นแหละ
ใช่เป้าเดียวกับที่ recurve ยิง70 เมตรนะ
เป้าเดียวกันเลย
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับ
อเมริกาเนี่ยบรรจุ barebow 50 เมตรเนี่ยเอาไว้ในการแข่งขัน
มาก่อน
Pan American มาก่อนแล้วก็คือ
โอ้
แข่งกับเม็กซิโกด้วย แข่งภายในประเทศเขาเองด้วย ก่อน World Archery ปีหนึ่ง
เขานำหน้ามาก่อนแล้ว
เขายิงกันมาก่อนแล้ว
แล้วคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย barebow เนี่ย มันเป็นกลุ่มธนูที่นิยมกันในอเมริกากับในยุโรป ช่วงนั้นนะครับช่วงก่อนหน้านู้นนะครับแต่ว่ามันถูกบรรจุอยู่ในกลุ่มของธนู field archery อีกประเภทหนึ่ง นะฮะใน field archery มีอยู่มีบรรจุอยู่แล้ว อันนี้พอมาบรรจุเป็น target ปุ๊บมันก็เริ่มมีการเก็บสถิติ ออกมาค่อนข้างชัดเจน ตอนนี้สถิติโลกอยู่ที่ เท่าไหร่
672
672ที่2สกอร์นะครับค่าเฉลี่ยก็คือ336คะแนนต่อสกอร์เต็ม 360
จอห์นเดมเมอร์ทำสถิตินี้ไว้7ครั้ง
7 ครั้ง
ครั้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ระหว่างการซ้อมนะครับสถิติในระหว่างการแข่ง
สถิตินี้นับตอนแข่งนะครับนับตอนแข่งเท่านั้นนะครับที่
เรานับกันตอนแข่งโห สุดมาก
มีจัดจากส่วนกลางจาก WA เป็นกรรมการนะครับ
ต้องมีครับ
ใช้
เพราะว่าอยู่ใน record ของ
ต้องมีเป็นข้อกำหนด
WA
ใช่ของ WA นะครับ4สกอร์ยิงไว้ 1,328 คะแนน ถ้าค่าเฉลี่ยต่อสกอร์ก็คือ332
อันนี้ของอเมริกาเนาะ
ของอเมริกาครับคือจริงๆมันเป็นสถิติโลกครับแต่คนยิงคือคนเดียวกันฮะจอห์นเดมเมอร์
แล้ว ของ แล้วก็
คนที่มีพลาสเตอร์แปะจมูก
ใช่ <laughs> มันเกี่ยวจมูก
นะฮะ
แล้วก็จะมีฝั่งยุโรปเนาะพี่ยุโรปเขาเริ่มยิงกันยังครับ50
ยุโรปยิงมานานแล้วเหมือนกันยุโรปก็ยิงจริงแล้วเพราะยุโรปคะแนนก็ไล่
ยิงใน field
ยิงใน field เนาะ
ๆยิงใน field มีมานานแล้วในยุโรป
ผมเห็นที่ยิงกันดังๆหน่อยก็อะไรนะอีริกเซนหรือเปล่าหรืออะไรนะสวีเดน
อันนั้น indoor
อ๋ออันนั้น indoor
อันนั้น เขาแชมป์โลกอยู่
อ๋อ
อันนั้น indoor
ยัง
แชมป์โลก indoor
ใช่
ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าโซนบ้านเรา
ส่วนบ้านเรามีประเทศไหนบ้าง
เอาคู่แข่งใกล้ๆเลยเอา ไม่ต้องไปไกลแล้วเอาซีเกมนะ <laughs> ที่ต้องแข่งกันเนี่ย
เอามาคุยกันก่อนซีเกมถามว่า มันมีความสามารถในการบรรจุเข้าซีเกมไหมปกติมีครับแล้วก็ สมาคมยิงธนูแห่งประเทศไทยก็มีแนวโน้มที่จะพยายามบรรจุ เข้าไปในกีฬาซีเกม ถามว่าภูมิภาคนี้มีใครยิงบ้างประเทศหลักๆที่เยอะสุดที่เราเห็นน่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ไทยที่เราเห็นตัวนักกีฬาอยู่นะครับ ซึ่งจากรายชื่อประเทศมันก็มากพอที่จะบรรจุอินโดนีเซียก็น่าจะพยายามบรรจุไปในซีเกมเหมือนกัน
คนนักกีฬาเขาเยอะมากเลยนะครับ
คุยกันแล้วครับเขาจะพยายามบรรจุอินโดนีเซียมี700 ล้านคน นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราจอยกับเขาเรื่องการยิงธนูออนไลน์ปรากฏว่า barebow นะครับของอินโดนีเซียในลงสมัครลงแข่งขัน 2,000 กว่าคน
2,000
ในหนึ่งแมตช์นะครับในหนึ่งแมตช์
<laughs> แมตช์เดียวนะครับนี่แค่แมตช์เดียว
ในแมตช์เดียวนะครับมีนักกีฬา barebow ประมาณ 2,000 คนซึ่งเยอะกว่าเราเยอะนะครับ เพราะว่า จริงๆเนี่ยประเทศที่เป็นเจ้าภาพที่เขามีศักยภาพในการบรรจุได้เขาก็จะพยายามบรรจุเพิ่มอยู่แล้ว ไทยเนี่ยมีคิวเป็นเจ้าภาพซีเกมปี 2025 ซึ่งทางนี้ก็อยากจะบรรจุลงไปเป็นหนึ่งในกีฬาของซีเกม นะครับ ก็ต้องมาดูว่านักกีฬาเรามีศักยภาพแค่ไหนเรามาดู rate คะแนนเราดีกว่า ในภูมิภาคเนี้ย เท่าที่รู้นะครับเท่าที่รู้อินโดนีเซียเนี่ยนักกีฬาเขาเยอะเขายิงในคะแนนค่อนข้างสูง อันนี้คิดที่50เมตรนะครับคิดที่50เมตร barebow อินโดนีเซียเท่าที่ทราบตอนนี้คะแนนน่าจะอยู่ประมาณ320กว่า
อืม
325แถวๆนี้ครับหนึ่งสกอร์นะครับหนึ่งสกอร์
อันนี้เรายังไม่เขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้เป็นทางการก็อาจจะ
ยังไม่ได้เป็นทางการแค่เท่าที่เรารู้จากสถิติเขาที่คุยกันนะครับ
อย่างของเราเองก็ เหยียบอยู่ที่3ต้น
300หน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมสถิติก็ยังไม่ได้มีการ
เคยยิง
บันทึกชัดเจน
ไว้สูงสุดเท่าไหร่
ตอนซ้อมได้สัก320ได้แค่นั้นเองนี่ซ้อมนะครับเพราะจริงๆจะ
ซ้อม 320
drop ลงอีก
ใช
เพราะมันมีสภาพจิตใจเข้ามาเกี่ยว
่ ใช่ว่าหลายๆคนก็จะยิงได้เกิน300อยู่นิดหน่อย
อย่างคุณลุงเนี่ย 326
นะครับ
24แต่ไม่ได้ยิงด้วยแบโบ
อันนั้นยิงเล่น
24 <laughs> ยิงเล่นนี่
ด้วยคัน IB
ยิงเล่น
ยิงแข่งนี่แหละยิงไอวี
ยิงแข่งด้วยคัน IB ครับยิงไป 324 barebow รีบเก็บคันแทบไม่ทัน
อายไหมครับ <laughs>
ผมยิง barebow ก็ไม่ถึง
<laughs>
300ด้วย
มีใครสงสัยไหมว่าทำไม
เออ
IP กับยิงระยะนี้ได้ดีกว่า barebow
น่าสนใจนะประเด็น
เดี๋ยวไว้มาคุยกัน
เออ
เรื่อง forgiveness อุปกรณ์นะฮะ
อืม นี้
ผมยิงไว้น่าจะประมาณสัก310กว่า
อันนี้
นะครับ
ถ้าที่ผ่านมาเนี้ยคือมันจะมีประชุมล่าสุดเนาะใช่ไหมครับของ WA หรือเปล่า
มีประชุมที่ยังสั้น
ที่
สหรัฐอเมริกา
อ่าครับ
สหรัฐอเมริกาล่าสุด
ล่าสุด
ไม่นาน
เมื่อเดือนที่แล้ว
เลยล่าสุด
ก็คือยังไม่บรรจุ barebow เข้า target ซึ่งกติกามีแล้ว
อย่าง
ซึ่งตรงนี้
คือแม้อันนี้หมายถึงกรณีที่แข่งในแมตช์นั้น ในแมตช์ที่ประเทศอเมริกาตอนนั้นนะครับ
ครับ ตอนนี้ในอเมริกายังไม่เข้า target
ไม่เข้าแล้วแค่บางแมตช์อย่าง
แต่ ฮะ
US Open เนี่ย
บางแมตช์อ๋อ
US Open เนี่ยมีแล้ว
อืม
US Open มีแล้วอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวแนวโน้มทิศทางพี่โดมว่ายังไงครับ
ทิศทางคือเราต้องทำให้นักกีฬาเราเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็มีจำนวนด้วย เพราะตอนนี้เนี่ยนักกีฬา barebow ไทยเนี่ยที่ยิงได้สัก50เมตรเนี่ย และได้คะแนนมากกว่า300คะแนนเนี่ยตอนนี้ยังมีตัวนักกีฬาไม่เยอะนะครับยังมีไม่เยอะซึ่ง เท่ากับว่าเราทุกคนต้องมาช่วยกันสร้างนักกีฬาขึ้นมาให้มีจำนวนนักกีฬาที่มากขึ้น พอมีจำนวนนักกีฬาที่มากขึ้นแล้วเดี๋ยว rate คะแนนค่าเฉลี่ยเรามันจะค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับขึ้นไปเอง
คุณลุงผู้พันว่าไงครับ
ขอบคุณสนาม AF อ่ะเวลาจัดออนไลน์50 เมตรเขาไม่เก็บตังค์
<laughs>
เพราะเขาต้องการให้มาแข่งมากๆ
ใช่ครับจริงๆพวกเราก็พยายามกันดันอยู่เนาะดันให้แบโบเนี่ยมีนักกีฬา50เมตรเยอะๆเพราะเราจริงๆอะผมมองว่าศักยภาพของคนไทยนักกีฬาธนูไทยนี่แหละ ดีมากนะดี
เราสู้ก็ได้ครับ
สู้สบายสบายเลย
เราสู้ก็ได้ครับในภูมิภาคนี้เพียงแต่ถึงแม้ว่าเราจะอ่อนซ้อมกว่าเขาเยอะ
<laughs> อย่างว่าเราไม่ใช่อาชีพเราเป็นสมัครเล่น
เราอ่อนซ้อมกว่าเขาเยอะครับ เราอ่อนซ้อมกว่าเขาเยอะแต่เราโดยจากเลทคะแนนแล้วเราสู้เขาได้ครับ
สู้ได้อย่าเพิ่งท้อ
ถ้าเราซ้อมถ้าเรากลับมารวมกลุ่มกันช่วยกันดู เพราะมันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเราด้วยครับเรื่องการยิงแบบโบที่50เมตร
ตอนนี้ผมมองว่าอย่างหนึ่งก็คือการซ้อม50เมตรเนี่ยหลังเราทำคลิปให้ดูกันเนาะให้หลายๆท่านเนี่ยดูอย่างไม่จนที่อยู่ไกลๆเราหน่อยอย่างเหนือสุดใต้สุดหรือกลางๆเนี่ยที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาใกล้ๆกับเราหรือเนี่ยพยายามดูคลิปก็ได้ครับพวกผมพยายามจะทำให้แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาแจ้งมายิ่งอยู่ต่างจังหวัดยิ่งดีพื้นที่ในการซ้อมเยอะมาก
ถามเข้ามาครับให้ถาม จริงๆเราก็อยากจะทำเวิร์กช็อปแต่ว่าตอนนี้มันติดเรื่องโควิดด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวรอโควิดเบาลงแล้ว
พื้นที่ ใช่
เปิด open มากขึ้นเนี่ยเราก็จะพยายามทำเวิร์กช็อปที่ส่วนกลาง นะครับ อาจจะขอสนามที่ไหนทำเวิร์กช็อปรวมๆแล้วก็ยิงทดสอบคะแนนกันอะไรเงี้ยครับ
คุณลุงมีคำแนะนำไหมครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ย กลัวไม่กล้ายิง50 เมตรนะครับ
มาคุยกับพวกเราเลย
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ20 กว่าปอนด์เนี่ยน้องหนุ่งหนิงเนี่ยที่ทำให้ดูกันเนี่ยแกเพิ่งยิงไม่นานเองเขายังยิง 50 เมตรได้ยิง25
ยิง 24 25 ปอนด์
ปอนด์อย่างเงี้ยสบายสบาย
24 25 ปอนด์เป็น
ไม่ต้องไปไหนไกล <laughs> คุณลุงผู้พันเรานี่แหละกี่ปอนด์ครับ
24 ปอนด์
24 ปอนด์
ลิ้ม24 ปอนด์นะฮะยิงสบายครับ
สบายสบาย
ยิงสบายครับเพราะจริงๆแล้วเรา มันไม่ได้ยากเพราะหลายๆคนยิงธนูแล้วกลัวระยะ เราต้องพยายามแก้เรื่องการกลัวระยะของนักธนูไทยอะครับเรากลัวระยะเพราะขยับระยะเราก็กลัว
ครับ
ทั้งที่มันก็น้าวเท่าเดิมอะ anchor อาจจะเปลี่ยนหรือ anchor เดิมด้วยซ้ำไป แล้วก็น้าวระยะเท่าเดิมระยะน้าวเท่าเดิมลูกธนูลูกเดิมคันเดิมจะไปกลัวระยะทำไม
ใช่
เดินไกล
แค่นวลเหนื่อยเดินเก็บลูกนะฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเดินเก็บลูก
เฮ้ย อันนี้เราผมขอมาอัปเดต สถานการณ์แนวโน้มของแบร์โบไทยครับ เราคิดว่า แนวโน้มของแบร์โบไทย เนี่ยจะเป็นยังไงมี การเคลื่อนไหวยังไงหรือทิศทางเราจะได้เป็น guideline ให้นิดนึงนักกีฬาบางคนสนใจแล้วเขายังแบบ สับสนเฮ้ยฉันจะเอายังไงดีฉันเคยยิง recurve อยู่เว้ยถอดศูนย์ดีไหม <laughs> ถอดศูนย์มายิง barebow ไหม
ข้อดีของนักกีฬาที่มี basic recurve มานะครับที่หรือยิง recurve มาก่อนมายิง barebow เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากง่ายมาก เพราะว่าเวลาอธิบายรายละเอียด หรือความแตกต่างระหว่างการยิงเนี่ยหรือระหว่างเทคนิคการยิงเนี่ยเขาเรียกว่า shooting technique เนี่ยอธิบายปุ๊บเนี่ยคนที่ยิง recurve เข้าใจทันทีเลย เพราะว่าเขามี basic อยู่แล้ว แล้ว basic recurve เป็น basic ที่ดีในธนูทุกประเภทครับถ้ามี basic recurve แล้วเนี่ยไปประเภทไหนก็ง่าย นะครับ
แล้วอย่างคุณลุงครับแล้วถ้าคนสนใจแบบ ยิง HB อยู่เงี้ยยิง Teddy อยู่แล้วจะมายิง barebow
จริงๆผมอยากให้เขาทำด้วยเพราะว่า เขาจะกลับไปยิง พวกธนู HB ได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ครับ
มันส่งเสริมกัน
มันเสริมกันครับ
เพราะว่าเวลายิง HB เวลายิงพลาดเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันพลาดจากอะไร มันหลายเรื่องแต่ว่าถ้ายิง barebow แล้วพลาดเนี่ยมันพอรู้เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่ค่อยพลาดมันพลาดทุกตัว
ใช่
ถ้างั้น barebow
คือเราจะรู้อย่างนี้ เราจะรู้ว่าเวลาเรายิงแล้วเรา error หรือเราผิดพลาดเนี่ยเราจะรู้ว่ามันผิดพลาดจากอะไร ง่ายกว่า ง่ายกว่าคัน IB ง่ายกว่าคัน HB
ถ้าอย่างนั้นผมแค่สรุป ว่าเอ้ยถ้าสนใจยิงธนูแบบไร้ศูนย์อย่างเงี้ย ควรเริ่มต้นจาก barebow
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะเราได้ basic barebow เราจะต่อยอดไปทางไหนก็ง่าย
ใช่
เนี่ย ผมว่ามันเป็นแก่นเลยนะเนี่ย
รวมถึงนักกีฬา compound ด้วยครับ ธนู compound เนี่ยยิงร่วมกับธนูไร้ศูนย์ได้ง่าย
ทำไมครับ
มันเสริมกัน
มัน anchor เดียวกัน <laughs>
มัน anchor ใกล้เคียงกัน แล้ว การเลี้ยงศูนย์ของ compound เนี่ยการเลี้ยง scope ของ compound เนี่ยมันช่วยให้เราเลี้ยง gap ได้ดีขึ้น กับการที่เราโฮคัน barebow เนี่ยที่ anchor เนี่ย มันทำให้เรารักษา wall ของ compound ได้ง่ายขึ้นด้วย มันจะช่วยเสริมกันสองเรื่องนี้ ระหว่าง barebow กับ compound อะครับ แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นยิงแบบ basic form ที่ถูกต้องทั้งคู่เลย แล้วกลายเป็นว่ามันช่วยเสริม เพราะหลายคนถ้ามาจากกลุ่มธนูที่ไม่มีศูนย์อย่างในกลุ่ม HB หรือ IB เนี่ย บางครั้งเนี่ย basic form เขาอะมันจะไม่ตรงเป๊ะ มันจะไม่ตรงรายละเอียดเป๊ะมากมาย แต่พอมายิง compound ด้วยมันถูกบังคับให้ตรงเอง โดยอุปกรณ์บังคับ นะครับ แล้วเวลายิง barebow เราก็จะรู้ว่าเราผิดพลาดอะไร
ข้อดีเยอะนะ มายิงกันเยอะๆนะ
ก็ดีเยอะกว่าครับ จริงๆก็ดีเยอะกว่า
<laughs> มายิงกันเยอะๆครับ ผมไร้ศูนย์ครับ ไม่มีศูนย์ <laughs> แนวนี้อยู่แล้ว โอเค งั้นก็เรามาคุยกันประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อ
ได้ได้
นะ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ พี่โดมครับ กับคุณลุงผู้พันมากครับ
ครับ
โอเคครับ งั้นก็ลาท่านผู้ชมกันครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม